สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานทนายนะครับผม พอดีสวัสดีปีใหม่ท่านทนายวสันต์ครับ ข้างศูนย์ราชการครับ แต่ผม เหยี่ยวข่าวจังหวัดสุรินทร์นายเอกศักดิ์ใจกล้าครับศูนย์ข่าวจังหวัดสุรินทร์ได้มาเยี่ยมท่านทนายวสันต์ ก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆครับท่าน ก็ปีใหม่นี้ขอให้ทนายวสันต์กิจการรุ่งเรือง เห็นว่าขอให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ครับขอบคุณ
เห็นว่าตอนนี้ยังครองโสดก็ขอให้มีคู่ไวๆนะท่าน
ครับ
ก็ อยากให้ท่าน ปีใหม่นี้อยากให้ท่าน อวยพรปีใหม่สักนิดนิดหนึ่งครับผม
ครับก็ขอให้ ของคุณ
คุณเอกครับ เอกศักดิ์
เอกศักดิ์ใจกล้านะครับ
ครับผม
เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก้าวหน้าแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยในปี 67นี่นะครับ
ครับผมขอขอบคุณท่านทนายวสันต์ครับ
ครับ
หลังศูนย์ราชการของเราครับ ก็มีปัญหาก็ปรึกษาท่านทนายวสันต์ครับ ปีใหม่นี้ขอให้ท่านทนายวสันต์เฮงๆครับเจริญเจริญก้าวหน้าเข้าไปครับสาธุสาธุครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมโอเคครับผม